โรงเรียนวัดโบสถ์ตั้งอยู่ในที่ธรณีสงฆ์ของวัดโบสถ์ หมู่ที่ 7 ตำบลวัดโบสถ์ อำเภอวัดโบสถ์ จังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 3 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดใหญ่ จัดการเรียนการสอนระดับชั้นปฐมวัย ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 771 คน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 53 คน ภายใต้การบริหารสถานศึกษาของผู้อำนวยการโรงเรียน นายกิต พานทอง รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางณัฐพิมลสำรี และนางสาวออนกัญญาชุมพงศ์ โรงเรียนวัดโบสถ์ดำเนินการจัดการศึกษาตามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 3 ดังนี้ 1. การอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่อง เขียนคล่อง และสื่อสารได้ โรงเรียนวัดโบสถ์มีการฟื้นฟูนักเรียนจากภาวะถดถอยจากการเรียนรู้ของนักเรียนในทุกระดับชั้นอย่างเป็นระบบ ด้วยเครือข่ายความร่วมมือจากทุกภาคส่วนอย่างต่อเนื่อง ครูผู้สอนใช้กระบวนการ PLC ร่วมกันในการแก้ปัญหา การจัดการเรียนการสอนภาษาไทยให้กับนักเรียน โดยผู้บริหารรับฟัง และนำเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆ ผ่านการนิเทศการจัดการเรียนการสอนเดือนละ 1 ครั้ง รวมไปถึงสนับสนุนส่งเสริมครูในการพัฒนานวัตกรรม ในการพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียน และส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน จากกิจกรรมอ่านก่อนเรียน 10 นาทีในทุกระดับชั้น 2. การยกระดับผลสัมฤทธิ์วิชาคณิตศาสตร์ คิดคำนวณคล่อง โรงเรียนวัดโบสถ์มีการยกระดับผลสัมฤทธิ์ในรายวิชาคณิตศาสตร์ การคิดคำนวณคล่อง โดยการจัดการเรียนการสอนในกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อกระตุ้นให้เด็กเกิดทักษะ เช่น กิจกรรมคณิตคิดเร็ว การท่องสูตรคูณ การใช้เกมทางคณิตศาสตร์ต่างๆ จนทำให้นักเรียนเกิดความเข้าใจ และมีทักษะทางคณิตศาสตร์เพิ่มมากขึ้น 3. การศึกษาเพื่อมีงานทำ ส่งเสริมอาชีพ โรงเรียนวัดโบสถ์เล็งเห็นความสำคัญของการส่งเสริมอาชีพให้กับนักเรียน เป็นการฝึกฝนทักษะในการประกอบอาชีพในอนาคตของนักเรียน ผ่านกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมจิบแฟแลหนมวัดโบสถ์คาเฟ่แอนด์เบเกอรี่เฮาส์เป็นกิจกรรมที่จุดประกายจากความสนใจของนักเรียน ผู้บริหารและคณะครูจึงเล็งเห็นความสำคัญและสนับสนุนทักษะอาชีพ การทำเครื่องดื่มและขนมอบอย่างเต็มที่ นักเรียนฝึกฝนทักษะจากวิทยากร ผู้เชี่ยวชาญ ผู้ประกอบกิจการร้านกาแฟเบเกอรี่ และหลักสูตรที่เกี่ยวข้อง นักเรียนมีความสุขที่ได้เรียนรู้จากการลงมือทำ อีกทั้งสร้างรายได้พิเศษ กิจกรรมร้อยสายคล้องแมส จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้ผู้คนต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรม วิถีชีวิตเพื่อให้ปลอดภัยห่างไกลโควิด การสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาจึงเป็นมาตรการสำคัญในช่วง New Normal นักเรียนจึงเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส ใช้ความสามารถทางศิลปะ ใช้ทักษะการประดิษฐ์ประดอย จำหน่ายสายคล้องหน้ากากอนามัย สร้างรายได้ สร้างอาชีพ กิจกรรมผักปลอดสารพิษชีวิตพอเพียง เป็นกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุน การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติในระดับสถานศึกษา นักเรียนได้เรียนรู้การปลูกผักปลอดสารพิษ ไฮโดรโปนิก ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง โดยมีรากฐานจากทรัพยากรอาหารที่ยั่งยืน งานอาชีพในชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีการจัดเป็นรายวิชาเพิ่มเติมงานอาชีพ และทางโรงเรียนได้ทำบันทึกข้อตกลงกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลก โครงการส่งเสริมเวทีและประชาคม เพื่อการจัดทำรูปแบบและการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่อง เชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐาน กับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา หลักสูตรการประกอบอาหารครอบครัว โครงการโรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนวัดโบสถ์มีการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้แก่ผู้เรียน ผ่านคุณธรรมอัตลักษณ์ การกำหนดวิธีการบรรลุเป้าหมายประกอบด้วย ทางโรงเรียนมีการวางแผน เกิดเป็นแผนพัฒนาคุณธรรมโรงเรียน การเป็นแบบอย่างที่ดี การพัฒนาสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการพัฒนาคุณธรรม การบูรณาการคุณธรรมในการเรียนการสอน ในชั้นเรียน การบูรณาการคุณธรรมในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน นอกจากนี้โรงเรียนวัดโบสถ์ได้ส่งเสริมคุณภาพผู้เรียน ทั้งทางด้านวิชาการ ควบคู่กับการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม จึงมุ่งเน้นให้นักเรียนฝึกปฏิบัติจริง ซึ่งจะทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ที่คงทน ขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ในการดำเนินกิจกรรมโครงงาน คุณธรรมระดับห้องเรียน และระดับโรงเรียน 5. ส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ของโรงเรียนวัดโบสถ์เป็นการเรียนการสอนที่พัฒนาศักยภาพทางสมอง ได้แก่การคิด การแก้ปัญหา การนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ เป็นการเรียนการสอนที่เปิดโอกาสให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้สูงสุด นักเรียนสร้างองค์ความรู้ และจัดกระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเอง นักเรียนมีส่วนร่วมในการเรียนการสอนทั้งในด้านการสร้างองค์ความรู้ และสร้างปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน ผู้สอนจะเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนเป็นผู้ปฏิบัติด้วยตนเอง ความรู้เกิดจากประสบการณ์ การสร้างองค์ความรู้ และการสรุปทบทวนของนักเรียน 6. การนิเทศภายใน โรงเรียนวัดโบสถ์มีการจัดทำแผนการนิเทศภายใน ที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน และนโยบาย จุดเน้นของเขตพื้นที่การศึกษา โดยเน้นการมีส่วนร่วมของครู มีการกำหนดปฏิทินการนิเทศอย่างชัดเจน และมีเครื่องมือการนิเทศที่หลากหลาย โดยผู้บริหาร ครูหัวหน้าสายชั้น และครูวิชาการช่วงชั้น เข้าร่วมในการนิเทศภายในทุกระดับชั้น เพื่อนำผลไปปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้สำหรับนักเรียนต่อไป ทั้งหมดนี้คือการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ของโรงเรียนวัดโบสถ์ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 3 เพื่อให้นักเรียนได้มีทักษะทางการเรียนรู้ และเติบโตเป็นคนดีของสังคมต่อไป